ฮัลโหล แป๊บนึงเมื่อกี้ ผิดสคริปต์นิดนึงก็
เราจะมี talk กันนิดนึงครับ
เราจะมี talk กันนิดนึงใช่ครับน้องไทย
ไปหน่อย
หากว่าเรากำลังสบายตบมือพัด หากว่าเรากำลังสบายตบมือพัด
สบายใช่ไหม
แล้วมันเล่นไงต่อนะ
อ่ะแป๊บนึงนะซาวเสียงไปแล้วตอนนี้ฮาร์ทอยากรู้ว่ากี่โมงแล้วครับ
เฮ้ยจับทำไมเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไง
กลับมาเรื่องเวลาก่อนกลับมาเรื่องเวลาก่อนเรื่องเวลา
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นคือเวลาที่เราเหลืออยู่เปล่า
42 นาที
อ๋อ42โอ้
เดี๋ยวอีก 42 นาทีเดี๋ยวตอนนี้ 5 ทุ่ม 42
ไม่ตอนเที่ยงคืนจะอยู่
อ๋อ อ๋อ
ตอนเที่ยงคืนทุกคนนี่จะอยู่ใช่ไหมไม่หนีไปไหนใช่ไหมตอนเที่ยงคืนอ่ะอยู่ด้วยกันนะ
อันนี้คือมารออยู่กันจนเขาดาวเลยป่ะครับ เห็นเขาบอกว่าปีใหม่ปีนี้ในใจคนเดิมป่ะครับ ยืมป้ายคนข้างหน้าอ่านมาเมื่อกี้คิดไม่ทัน
คนเดิมมาเปล่า
ทุกคนนี่วันนี้คนมาเยอะมาก อยากรู้ว่าวันนี้ใครมาแบบ ต่างจังหวัดบ้างไหมขอชูมือหน่อยชูมือหน่อย
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์เฉยๆเอฟเฟกต์
เยอะเหมือนกันนะ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
อ๋อเอฟเฟกต์เหรอ
เป็นเอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์
นี่ก็พูดไป ก็เขินจริงไงเนี่ยจริงไง
เราไปเดินเล่นหน่อยไหมเราไปเดินเล่นหน่อยไหม ไม่ขอ เดินเล่นเดินเล่น เรียกว่าเป็นช่วงโปรทักทายแฟน
ใครกระโดดกระโดดอยู่นะ
ตอนเริ่มนะ
ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวพวกเราจะกลับมา
มาครับหมดโปรแล้วครับ เรามาปรับโหมดกันหน่อย ครับผมเพลงพิเศษต่อไปนี้นะครับที่เราจะร้อง เห็นว่าล่าสุดมีปรากฏการณ์ฝนดาวตกจากดาวหางดวงหนึ่งผ่านโลกของเรา ครับผมก็จำได้ว่าเคยมีคนเราชวนดูดาวด้วยแต่ว่าถึงแม้ว่าวันนั้นเราอาจจะไม่ได้อยู่ดูดาวด้วยกันนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ
ระหว่างที่มีดาวนั้นโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโล ไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหนึ่งวันและไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอแชร์ให้เธอได้ฟัง ยังมีอีกหลายทริปที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน ไม่ว่ามีเรื่องที่ยังสำคัญรูปเราที่สักวันจะเกิดมาด้วยพันธสัญญาความรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อนคอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉันขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอทุกวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหนึ่งวันให้ไปจมเพียงเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
ทะเลดาวได้ไหมแฟดได้ไหมครับแฟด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  แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันได้ไปจุมพิษเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ อยากเป็นคนที่เดินดูดาวกับเธออีกหมื่นวันไม่ได้จูบเพียงเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
ครับก็ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับทุกคน ถ้าถือโอกาสอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าเลยละกัน ก็ วันหยุดปีใหม่นี้นะครับ ถ้าใครไปเที่ยวฮาร์ทก็ขอให้ enjoy ครับไปเที่ยวอย่างสนุกแล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยครับทุกคน แล้วก็หลังจากกลับมาจากเที่ยวพักผ่อนเต็มที่แล้วก็มาลุยปีหน้าไปด้วยกันครับ แล้วก็นะครับก็ฮาร์ทขอให้ปีหน้านะครับ ทุกคนได้ ใช้เวลาเต็มที่กับคนที่ทุกคนรัก อะไรนะ อ๋อรักบัสอ๋อได้ครับปีหน้าก็รักบัสกันเยอะๆครับทุกคน
แต่รักแค่ปีนี้นะ
ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ จะปีใหม่แล้วแต่ยังรักคนเดิมอยู่เลยอะ
ผมคิดออกพอดี จะเขาดาวแล้วปีหน้าก็อยู่กับเขานะเธอ
ผมคิดออกอีกอันนึง
อะไร
ข้ามปีไม่เป็นไรอย่าข้ามใจเราก็พอนะ มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย
มีอีก ยังไม่ทันเขาดาวเลยเขาไปซะแล้ว
ผมไม่มีอะไร ต่อแห้งเลยจ้า
ใครคิดอะไรออก
กลับเข้าสคริปต์นะครับอันหนึ่ง ก็อยากบอกว่า
ไม่เป็นไรมาครับเอ
อยากบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าพิเศษมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นปีใหม่ครั้งแรกที่พวกเราได้อยู่ด้วยกัน ก็อยากจะขอบคุณ Siam Paragon นะที่ให้โอกาสดีๆโอกาสนี้ให้มามีเวลาพิเศษพิเศษนี้นะครับ
โอเคครับทุกคนก็ไหนๆเราก็จะจบ อันเราโชว์เราก็จะจบแล้วใช่เราก็จะจบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาปิดโชว์ด้วยเพลงที่เป็นจุดเริ่มต้นของ BUS ดีกว่าจะได้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของปีหน้านะ โอเคครับ Because of You I Shine ไปกัน
ไปครับตุ๋ย
ตุ๋ยตุ๋ย
ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย
ต่อย
ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจ นวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหนึ่งวันและไปจูบเพียงเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอแชร์ให้เธอได้ฟัง ยังมีอีกหลายทริปที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน ไม่ว่ามีเรื่องที่ยังสำคัญรู้เราได้สักวันจะเกิดมาด้วยพันธสัญญาความรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อน ขอให้ถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน ขออยู่ในชีวิตที่